นายกอบจ.แถลงนโยบายต่อสภาเน้นเจ็ดนโยบายหลักเพื่อประโยชน์ของประชาชน ทอดผ้าป่าสามัคคีสมทบสร้างเจดีย์สำนักสงฆ์หลวงปู่เทพโลกอุดร แถลงข่าวเปิดตัวผู้เข้าประกวด ยี่สิบ คนสุดท้ายมิสแกรนด์อุบลราชธานี สองพันยี่สิบเอ็ด ชาวบ้านชีทวนทำมาลัยข้าวตอก ร่วมสืบสานประเพณีทางศาสนา หมู่บ้านนักรบไทยหนุนชาวบ้านทำเกษตรและหัตถกรรมสร้างรายได้ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ทางข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานี
Breeze Power ไฟว์ in วัน ขจัดคราบเร็วไม่ต้องแช่นาน
สวัสดีค่ะ พบข่าวท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้พบกับดิฉันกิ่งดาวสุวาทิตค่ะมาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีแถลงนโยบายการทำงาน ต่อสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี เน้น เจ็ด นโยบายหลักเพื่อประโยชน์ของประชาชน
นโยบายต่อสภาองค์การบริหาร
ที่ห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี นายมวลชนกันตินัน ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานในการประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี สมัยวิสามัญสมัยที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยในการประชุมนายการกันตินันในองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี ได้แถลงนโยบายต่อสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีทั้ง สี่สิบสอง เขตยึดหลักการพัฒนา เจ็ด ด้าน ทั้งนี้มีหลักการพัฒนาอุบลบ้านเราต้องดีกว่านี้ เพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ยึดมั่นการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข บริหารงานตามกรอบอำนาจหน้าที่ จัดบริการสาธารณะและกิจกรรมสาธารณะขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี โดยจะใช้ประสบการณ์และความรู้ความสามารถที่มีมาพัฒนาอุบลราชธานี ให้เป็นเมืองน่าอยู่ ทำให้ชาวอุบลราชธานีอยู่ดีกินดี มีคุณภาพชีวิตที่ดี โดยใช้ทรัพยากรบุคคล และทีมบริหารที่มีประสิทธิภาพ ภายใต้การบริหารจัดการที่ดีสำหรับนโยบาย เจ็ด ด้านประกอบด้วย หนึ่ง นโยบายการบริหารการเมืองการปกครอง นำนโยบายสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน การบริหารรูปแบบใหม่บนพื้นฐานของหลักธรรมาภิบาล เช่น สนับสนุนส่งเสริมการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข พัฒนาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี ให้เป็นองค์กรกลางประสาน ประสานทุกภาคส่วน เพื่อเชื่อมโยงความคิดและปัญหาของชุมชน บูรณาการแผนพัฒนาจังหวัดอุบลราชธานีและกลุ่มจังหวัดให้เป็นเอกภาพ ปรับปรุงการบริหารจัดการอบจ.อุบล โดยยึดหลักการจัดการบ้านเมืองที่ดี เปิดเผย โปร่งใส ตรวจสอบได้ สอง นโยบายด้านเศรษฐกิจ การวางแผนส่งเสริมการลงทุนพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเดิมและแหล่งใหม่ ให้จังหวัดอุบลราชธานีเที่ยวได้ สิบสอง เดือน สาม นโยบายด้านการเกษตร ส่งเสริมการแปรรูปข้าว เพิ่มมูลค่าสู่ตลาดโลก พัฒนาแหล่งน้ำคูคลอง หนองบึง โดยการขุดลอกให้เกษตรกรมีแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรและอุปโภค สี่ นโยบายด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตและสาธารณสุข ส่งเสริมสนับสนุนจัดหารถฉุกเฉิน หนึ่งหกหกเก้า พร้อมอุปกรณ์เครื่องมือที่จำเป็น บริการประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้ครอบคลุมทั้งจังหวัดสนับสนุนป้องกันรักษาผู้ป่วยทางไกลผ่านระบบเทคโนโลยีทางการแพทย์ หมอมือถือ ห้า นโยบายด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ร่วมมือกับองค์กรภาคี ให้ความรู้บริหารจัดการสิ่งแวดล้อมชุมชน การรักษาคุณภาพน้ำ จัดให้มีการจัดระบบกำจัดขยะมูลฝอย รวมทั้งสิ่งปฏิกูล การบำบัดน้ำเสียให้กับชุมชน ส่งเสริมอนุรักษ์ธรรมชาติ คืนความสมบูรณ์ให้กับพื้นป่า ลดโลกร้อน ส่งเสริมสนับสนุนประหยัดพลังงานและผลิตพลังงานทดแทน โดยรณรงค์ให้ชุมชนร่วมประหยัดพลังงาน หันมาใช้พลังงานทดแทน หก นโยบายด้านการศึกษาศาสนาวัฒนธรรม ดำเนินการส่งเสริมจังหวัดเป็นจังหวัดแห่งการเรียนรู้ โดยเปิดโอกาสให้ประชาชนได้เรียนรู้ทุกช่วงวัย ทั้งในระบบการศึกษาทั้งทางตรงและทางอ้อม เจ็ด นโยบายด้านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เช่น ก่อสร้างปรับปรุงซ่อมแซมสะพาน ติดตั้งระบบไฟฟ้าแสงสว่าง พัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค แหล่งน้ำการเกษตร และการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ด้านโครงสร้างพื้นฐาน โดยเร่งด่วนตามอำนาจหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี นายการกันตินันในองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวเพิ่มเติมว่า นโยบายดังกล่าวยึดหลักธรรมาภิบาลได้แก่หลักนิติธรรม หลักคุณธรรม หลักความโปร่งใส หลักการมีส่วนร่วม หลักความรับผิดชอบ และหลักความคุ้มค่าเป็นแนวทางบริหารงาน เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชน
ขออนุญาตเรียนกับสื่อมวลชนที่เคารพว่า กับผม เมื่อเข้า ได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนแล้ว จะนำพาความทุกข์สุขของพี่น้องราษฎรชาวจังหวัดอุบลราชธานี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปากท้อง ด้านคมนาคม ส่งเสริมอาชีพ อะไรที่อยู่ในภาระหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัด ผมยินดีสนับสนุนครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีทุกท่านครับที่ให้การสนับสนุนผมมาในครั้งนี้ และผมขอยืนยันครับจะทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ ขอขอบพระคุณครับ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมหัวหน้าส่วนราชการร่วมทอดผ้าป่าสามัคคีสมทบสร้างเจดีย์สำนักสงฆ์หลวงปู่เทพโลกอุดรที่จังหวัดร้อยเอ็ด นายสุภสิทธิ์ กอเจริญยศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยนางกมลพรคำหนึ่ง ประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี และหัวหน้าส่วนพร้อมเครือข่ายประชาสัมพันธ์ ภาครัฐ ภาคประชาชน และสื่อมวลชน สร้างและรักษาเครือข่ายด้วยการสละแรงกาย แรงใจ แรงทรัพย์ ทำกิจกรรมทอดผ้าป่าสามัคคี สมทบสร้างเจดีย์สำนักสงฆ์หลวงปู่เทพโลกอุดร หรือวัดป่าคุยค้อน้อยหมู่ สิบเอ็ด ตำบลดินดำ อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและศูนย์ปฏิบัติธรรมสืบทอดพระพุทธศาสนาสืบไป ขนาดกว้าง ยี่สิบ เมตร ยาว สี่สิบ เมตร สูง ยี่สิบเก้า เมตร เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมายอดผ้าป่าล่าสุด เจ็ดหมื่นห้าพันสามร้อยยี่สิบเก้า บาท และยอดรวมสมทบ สามแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบสี่ บาท เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาให้คงอยู่สืบไป พร้อมศึกษาดูงานด้านการส่งเสริมการประชาสัมพันธ์ ที่หอโหวตทาวเวอร์ จังหวัดร้อยเอ็ด ที่สูงที่สุดในประเทศไทย สำหรับหอโหวตร้อยเอ็ดตั้งอยู่ที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์อยู่ใกล้ๆกับบึงพลานชัย เป็นตึกสูงรูปทรงสวยแปลกตาและโดดเด่นอยู่ใจกลางเมืองร้อยเอ็ด สามารถชมวิวสวยๆได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศา เป็นตึกที่ออกแบบให้มีโครงสร้างเหมือนโบสถ์ซึ่งก็คือเครื่องดนตรีพื้นเมืองประจำจังหวัดร้อยเอ็ดนั่นเอง ที่นี่มีความสูงถึง หนึ่งร้อยหนึ่ง เมตร เทียบเท่ากับตึก สามสิบห้า ชั้นภายในหอโหวตชมเมืองร้อยเอ็ดยังมีพิพิธภัณฑ์จุดชมวิวแบบ outdoor และจุดชมวิวแบบท้าทายความเสียวอย่างสกายวอล์กนั่นเอง ไปติดตามชมบรรยากาศงานแถลงข่าวผู้เข้าประกวด ยี่สิบ คนสุดท้าย มิสแกรนด์อุบลราชธานี สองพันยี่สิบเอ็ด และเปิดตัวมงกุฎอุบลชาติ มงกุฎประจำตำแหน่งมิสแกรนด์อุบลราชธานี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ
ตัวแทนของจังหวัดอุบลราชธานี
ที่ลานอเนกประสงค์ชั้นหนึ่ง ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าอุบลราชธานี นายเมธารุ่งฤทัยวัฒน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานในพิธีแถลงข่าวเปิดตัวผู้เข้าประกวด ยี่สิบ คนสุดท้าย มิสแกรนด์อุบลราชธานี สองพันยี่สิบเอ็ด และเปิดตัวมงกุฎอุบลชาติ มงกุฎประจำตำแหน่ง มิสแกรนด์อุบลราชธานี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยมีแขกผู้มีเกียรติและประชาชนทั่วไปให้ความสนใจร่วมงานเป็นจำนวนมากบรรยากาศภายในงานมีการเปิดตัวผู้เข้าประกวด ยี่สิบ คนสุดท้าย มิสแกรนด์อุบลราชธานี สองพันยี่สิบเอ็ด และแนะนำตัวของผู้เข้าประกวดทั้ง ยี่สิบ คน นอกจากนี้ผู้สนับสนุนยังมีการมอบรางวัลพิเศษ สี่ รางวัลให้กับผู้เข้าประกวด โดย สี่ รางวัลพิเศษประกอบด้วย รางวัล Love at First Sight by Image Clinic ได้แก่ เอ็ม จี ยู หนึ่งหก ฟ้า รุ่งนภาบุญริน รางวัล Best Performance by Touch Model และ Body Perfect by Proud ได้แก่ เอ็ม จี ยู ศูนย์หนึ่ง แป้ง กฤติยาลานนท์ และรางวัล Angel of Thai Lion Air ได้แก่ เอ็ม จี ยู หนึ่งแปด มินตราอติยามีสีผ่อง สำหรับการจัดแถลงข่าวในครั้งนี้ถือเป็นการประชาสัมพันธ์ศักยภาพเวทีมิสแกรนด์อุบลราชธานีตลอดจนสาวงามผู้เข้าร่วมประกวดให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นซึ่งปีนี้จะมีการประกวดรูปแบบใหม่ภายใต้คอนเซปต์ Angel Stop the War สาวงามเปรียบเสมือนความสงบและนำสิ่งดีๆมาสู่โลกทั้งนี้สาวงามที่ได้รับการคัดเลือกเป็นมิสแกรนด์อุบลราชธานีจะได้เป็นตัวแทนของจังหวัดอุบลราชธานีเข้าร่วมประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ต่อไป
การประกวดผ่านแฟนเพจ Facebook Miss Grand อุบลราชธานีค่ะ โดยเจ้าของ Facebook ที่ได้รับ ยี่สิบ ค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ
ชาวบ้านชีทวน ตำบลชีทวน อำเภอเขืองใน จังหวัดอุบลราชธานี จัดทำมาลัยข้าวตอกร่วมสืบสานประเพณีทางศาสนา ชาวบ้านชีทวน ตำบลชีทวน อำเภอเขืองใน จังหวัดอุบลราชธานี ร่วมสืบสานประเพณีทางศาสนา จัดทำมาลัยข้าวตอก โดยนำข้าวตอกสีขาวมาร้อยเป็นมาลัยสายยาว แทนดอกมณฑารพแห่งสวงสวรรค์เพื่อบูชาพระพุทธเจ้า แล้วนำไปถวายเพื่อเป็นพุทธบูชา เนื่องในเทศกาลวันมาฆบูชา ซึ่งเป็นประเพณีดั้งเดิมของชาวอีสานที่สืบทอดมาแต่โบราณสำหรับขั้นตอนในการทำมาลัยข้าวตอก ชาวบ้านได้พาทีมข่าวลงพื้นที่ชมทุกขั้นตอน ตั้งแต่การนำข้าวเปลือก ซึ่งเป็นการนำข้าวเหนียวมาคั่ว แล้วต้องใช้ไฟแรงในการคั่ว จากนั้นก็เลือกเอาเฉพาะเมล็ดที่มีสีขาวสวย ขั้นตอนต่อไปคือการนำเมล็ดข้าวที่ได้มาร้อยรวมกันให้ได้ความยาวมากที่สุด ซึ่งขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ต้องใช้ความอดทนมากเพราะกว่าจะร้อยได้ต้องใช้เวลานาน ดังนั้นเราจึงเห็นชาวบ้านรวมตัวกันทำเป็นกลุ่ม ซึ่งทำให้เห็นถึงความสามัคคีของคนในชุมชนด้วย นายจุลทัศน์ธานีชาวบ้านชีทวน ตำบลชีทวน อำเภอเขืองใน จังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่า ประเพณีแห่มาลัยมีปรากฏในพระไตรปิฎกส่วนที่ว่าด้วยพระสุตตันตปิฎกบทปรินิพพานสูตรกล่าวคือดอกมณฑารพซึ่งเป็นดอกไม้บนสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มีความสวยงามและมีกลิ่นหอมเป็นพิเศษเวลาที่ดอกมณฑารพจะบานหรือร่วงหล่นก็จะต้องมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญเท่านั้นคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประสูติตรัสรู้ปรินิพพานจตุรงคสันนิบาตและทรงแสดงพระธรรมจักรกรรมปวัตนสูตรดอกมณฑารพจึงได้ร่วงหล่นลงมาอย่างโลกมนุษย์
มันมาจากบุญมหาชาติ อาวุธ อาวุธ เป็น เป็นพวงมาลัย ไปแขวนแขวนไว้ที่วัด บุญบุญมหาชาติ บุญมหาชาติเนี่ยมันมี เดือนสามเดือนสี่ เดือนเดือนห้าเดือนหกมันไป มันไปสิ้นสุด เดือนหก และ ขึ้นสิบห้าค่ำ
ต้องทำกันเป็นประเพณีเลย
เป็นประเพณีครับ
ขั้นตอนการทำทำยังไงบ้าง
ขั้นตอนก็ ชาวบ้านก็ แจกหน้า เขาเรียกหน้า พวงมาลัย
ค่ะ
แจกทุกหมู่บ้านทั้งสามหมู่บ้าน
ค่ะ
แจกเขาก็ถึงเวลาจะ วันเวลาก่อน บุญอยู่สองวันเขาก็ไปแขวนที่ที่ศาลาการประเรียนแต่ละวัดที่ที่วัดที่เขาเอา ทำบุญมหาชาติเพราะว่าของ ตำบลของหมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามเนี่ย ของอยู่ในพื้นที่ เขาจะแบ่งกัน วัดทุ่งศรีวิไลกับวัดที่นวลเอาพร้อมกัน วัดธาตุสวนตาลวัดธาตุสวนตาลของพื้นที่ของหมู่ที่สาม ก็ เอาพร้อมวัดศรีธาตุเจริญสุขที่ขัวน้อยนะ ผมอยากฝาก คนสมัยใหม่อยากให้ พอมีโอกาสหรือคน ไม่ได้ออกนอกพื้นที่อยากให้สืบสานประเพณีไว้นะ เผื่อว่าต่อไปมัน มันจะสูญหาย ก็บุญมหาชาตินี่ เขาทำวันเดียวเวลาทำ ทำวันเดียว เวลาเทศ วันเดียวให้จบในวันวันเดียวเลยนะเพราะว่าบุญมหาชาตินี่มันมี มีอยู่สิบแปดกันเทศให้เทศเสร็จวันเดียว แล้วเมื่อตอนเช้าเนี่ยประมาณหกทุ่มเนี่ย พระผู้ใหญ่ หรืออุปัชฌาย์แต่ละตำบลเนี่ยเขาจะ ขึ้นเทศเขาเรียก เทศสังกาศ
หัวหน้านิคมเกษตรกรรมทหารผ่านศึกหมู่บ้านนักรบไทยสนับสนุนส่งเสริมชาวบ้านในหมู่บ้านทำเกษตรอินทรีย์และหัตถกรรมเพื่อสร้างรายได้เสริม นายอาทิตย์สุขภาพหัวหน้านิคมเกษตรกรรมทหารผ่านศึกหมู่บ้านนักรบไทยกล่าวว่านิคมเกษตรกรรมหมู่บ้านนักรบไทยตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลบุ่งแมลงอำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีมีทหารผ่านศึกและครอบครัวทหารผ่านศึกทั้งหมด สี่สิบ ครัวเรือนปัจจุบันหมู่บ้านนักรบไทยได้มีการส่งเสริมสนับสนุนชาวบ้านในหมู่บ้านทั้งอาชีพหลักและอาชีพเสริมโดยอาชีพหลักของชาวบ้านในหมู่บ้านคือการปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ส่วนอาชีพเสริมคืองานหัตถกรรมทอผ้าทำให้มีรายได้เฉลี่ยครอบครัว สามหมื่นสี่พัน บาทปัจจุบันชาวบ้านในหมู่บ้านได้มีการทำการเกษตรอินทรีย์และมีผลผลิตออกจำหน่ายอย่างต่อเนื่องนอกจากนี้ยังมีการเลี้ยงสัตว์และทอผ้าซึ่งผ้าที่ทอจะมีหลากหลายรูปแบบทั้งผ้าคลุมไหล่ผ้าพันคอลวดลายสีสันสวยงามราคาไม่แพงนอกจากนี้หมู่บ้านนักรบไทยจะสนับสนุนส่งเสริมชาวบ้านในหมู่บ้านทำการเกษตรเลี้ยงสัตว์และหัตถกรรมแล้วยังมีการสนับสนุนด้านการตลาดด้วย
นิคมเกษตรกรรมทหารผ่านศึกหมู่บ้านนักรบไทย มีสมาชิกครอบครัวทั้งหมด สี่สิบ ครอบครัว อยู่ภายใต้การสนับสนุน การส่งเสริมขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์ นิคมเกษตรกรรมทหารผ่านศึก หมู่บ้านนักรบไทยนั้นขึ้นอยู่กับกระทรวงกลาโหม การส่งเสริมอาชีพไม่ว่าจะเป็น งานอาชีพหลักอาชีพเสริมล้วนแล้วแต่ได้รับการสนับสนุนจากงบประมาณ และหน่วยงานราชการในเขตพื้นที่ อำเภอสว่างวีระวงศ์ จังหวัดอุบลราชธานี การ จัดที่ทำกินพัฒนาถิ่น พัฒนาถิ่นอาศัยเสริมปัจจัยด้วยอาชีพ เป็นงานหลักของนิคมหมู่บ้านนักรบไทย ที่ให้การสนับสนุนสมาชิก ให้มีอาชีพหลักอาชีพเสริม อาชีพหลัก ก็คือการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์อาชีพเสริมก็คืองานหัตถกรรมทอผ้า ซึ่งเป็นงานศิลปาชีพของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ เก้า ปัจจุบันนิคมหมู่บ้านนักรบไทยได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานราชการไม่ว่าจะเป็นสำนักงานเกษตรอำเภอปศุสัตว์อำเภอ และงานพัฒนาด้านต่างๆ ของพัฒนาชุมชน และหน่วยงานอื่นๆ ในเขตพื้นที่จังหวัดอุบลเป็นอย่างดี ปัจจุบันสมาชิก หมู่บ้านนักรบไทย ประกอบไปด้วยทหารผ่านศึกครอบครัวทหารผ่านศึก ที่พิกลพิการทุพพลภาพได้มาพักอาศัย และได้ประกอบอาชีพด้านการเกษตรปลูกพืชผักสวนครัวการเลี้ยงสัตว์ รายได้ เฉลี่ยอยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน บาทต่อครอบครัวครับ
อืมค่ะณตรงนี้อะสิ่งที่เรา เอ่อสนับสนุนส่งเสริมเนี่ยค่ะตอนนี้มันอ่าก่อเกิดผลเพิ่มขึ้นยังไงบ้างคะ
ก่อเกิดผลจากการที่สมาชิกเข้าไปร่วมโครงการ ห้า ประสานโครงการ เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง จากหน่วยงานราชการผู้รับผิดชอบโครงการจำนวน สิบเก้า ครอบครัวนั้นทำให้สมาชิกของเรามีพืชผักสวนครัว มีเป็ด มีไก่ มีปลาที่ติดโปรตีนไว้บริโภคในครัวเรือน ที่เหลือก็นำไปจำหน่ายในตลาดชุมชนด้านหน้าของนิคมครับ
ค่ะเห็นว่าในอนาคตเราจะมีการพัฒนาแล้วก็ส่งเสริมในส่วนของอ่าเรื่องตลาดจำหน่ายใช่ไหมคะ
ครับ ถ้าในโอกาสต่อไปนิคมมีแผนงานที่จะสนับสนุนส่งเสริมด้านการผลิตด้านการตลาด และส่งเสริม การจำหน่ายในส่วนของที่ผลผลิตและตามที่ตลาดต้องการ ซึ่งล้วนแล้วแต่ได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐและเอกชน ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานเกษตรอำเภอ สำนักงานปศุสัตว์ และสำนักงานพัฒนาชุมชน และสำนักงานอื่นๆในเขตพื้นที่อำเภอสว่างวีระวงศ์ครับ
หมู่บ้านนักรบไทยได้รับการสนับสนุนจากงบประมาณและหน่วยงานราชการในเขตพื้นที่อำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ติดตามกันต่อกับราคาผลผลิตทางการเกษตรราคาทองคำรวมถึงราคาน้ำมันค่ะ
ราคาเนื้อปลา ปลานิลกิโลกรัมละ เจ็ดสิบห้า บาท ปลาดุกกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท ปลาช่อนกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ราคาเนื้อไก่ ไก่สดทั้งตัวกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท เนื้ออกไก่กิโลกรัมละ เจ็ดสิบห้า บาท ปีกบนกิโลกรัมละ แปดสิบห้า บาท น่องสะโพกกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท ราคาไข่ไก่ ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ถาดละ หนึ่งร้อยสิบ บาท ไข่ไก่เบอร์หนึ่งถาดละ หนึ่งร้อยห้า บาท ไข่ไก่เบอร์สองถาดละ หนึ่งร้อย บาท ไข่ไก่เบอร์สามถาดละ เก้าสิบ บาท ราคาผัก ผักคะน้ากิโลกรัมละ สามสิบ บาท ผักกะหล่ำปลีกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท กระเทียมกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสิบ บาท หอมแดงกิโลกรัมละ หกสิบ บาท
ราคาทองทองคำแท่งรับซื้อ สองหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท ขายออก สองหมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ สองหมื่นสี่พันแปดร้อยหนึ่ง บาท เจ็ดสิบหก สตางค์ ขายออก สองหมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ขอบคุณ ดับเบิลยู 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 ดอท โกลเทรดเดอร์ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ราคาน้ำมันดีเซล ยี่สิบสาม บาท เก้าสิบเก้า สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ ยี่สิบสี่ บาท ห้าสิบสี่ สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด ยี่สิบห้า บาท เจ็ดสิบแปด สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า ยี่สิบหก บาท ห้า สตางค์ต่อลิตร ไปติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้ถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ จังหวัดอุบลราชธานีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ สามสิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดื่ออำเภอเมือง ดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาเจ็ดนาที วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา หกนาฬิกาสิบแปดนาที คุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้ที่เพจสถานีข่าว V Cable ที วี อุบลและเพจโสภณเคเบิล ที วี และอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถติดตามรับชมที่ช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือว่าจานสีส้มค่ะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านติดตามรับชม สวัสดีค่ะ